เออกราบเอ้า
เออ ต้องก้าว
เอ้าเตะหมุนอ้าว เตะหมุน เตะหมุนอ้าว
นักมวยเก่า
เออ
ก็ไม่มีอยู่ในประวัติ
ไม่มีประวัตินะไม่มีอยู่ในประวัติ
นั่นแหละ ครับ
อ้าวมันต้องมีไหมเป็นนักมวยเก่าชื่ออะไรชื่อนักมวยนะ
ชื่อนักมวย
เออ
อนันทเดชหรืออนันทเดช
อนันทเดช
แต่ชื่อพ่อผม
ว่าอนันทเดช
นั่นแหละ
สิทธิ์อะไร
ฮะ
อนันทเดชสิทธิ์อะไร
สอ สอเยราตรีแต่ไม่มีอยู่ในประวัติ
ไม่มีในประวัติเลย
นั่นไม่มี
อ๋อไหนลองกาดมวยดูซิมันกาดยังไงเขาต่อยยังไง จ้าแหน่แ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 น่ย่างสามขุมเข้าไปแล้วครับ สามขุมเข้าไปแล้วครับย่างเข้าไปแล้วอ๋อนะครับ ทำยังไงครับ ดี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 ชึบชึบชึบขยับสามขุมเก้าสามขุมเตะขวาเตะซ้ายเตะซ้ายทำยังไงครับเตะขวาเตะขวาหมุนตัวหมุนตัวหมุนตัวแล้วครับหมุนหมุนตัวแล้วครับหมุนตัวแล้วหมุนตัวแล้วครับทำยังไงอีกครับทำยังไงอีกครับ อนันทเดชอนันทเดชว่าไงครับ
มัน มันต้องก้าว
อนันทเดชว่าไงกาดกาดสูงครับกาดสูง
มันต้องก้าวก่อนถ้าไม่ก้าวมันเตะเขาไม่
กาดสูงแล้วครับอนันทเดชกาดสูงแล้วครับเก้าย่างสามขุมเข้าไป
มันต้องก้าวก่อนมันต้องก้าว
ย่างสามขุมเข้าไปแล้วครับย่างสามขุมเต้นเดะเตะ
ก็
เตะ ว้ายเอาอนันทเดชถูกนอกแล้วครับถูกนอกแล้ว ทำยังไงหนึ่ง
ไม่หรอกเดี๋ยวตอนนี้
สอง สาม
พอ
เออนับได้แค่สามครับนับได้แค่สามสู้ต่อครับโอ้ยระวังตกน้ำนะครับตกน้ำครับอนันทเดช
พอ ไม่หรอกคือเตะปุ๊บ
ฮะ
ถ้าเขาเสียหลักเราจะได้เตะไอ้นี่ตามไป
เตะอย่างนี้เลยหมุนตัวอ๋อครับ
คือว่าต้องก้าวก่อนเนาะ ตอนลูกพี่เขาสอน
ออกแล้วเหรอ
ลูกน้องบันจริงเสียตอนนี้บันจริงเสียอยู่ในคุก
อยู่ในคุกเข้าไปทำไมคุกครับ
ครับ ก็ไปตีเขาตาย
ตีเขาตาย
ตีไอ้มีตาย
ว้า
นี่
อืมครับ
แกแกเป็นคนบ้า
<laughs> อ๋อ
แกเป็นคน
ครับ
ไม่แกไม่ ไม่แกตีคนตาย
อืม บอ
แต่เนี่ยครูมวยผม
เป็นครูมวยครูมวยทำไมเตะทำไมเตะพลาดยังไงเมื่อกี้ถึงโดนน็อกครับ
เป็นครูมวย ก็ผม มันนี่ผมเวียงเข้าไปแล้ว
ไหนเวียงทำท่าสโลว์แบบเมื่อกี้สิครับ
ก็ผม ว่า
อ่า
ก็ลูกพี่ผมบอกว่าการเตะ
ครับแต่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 
มันต้องก้าว
อนันทเดช
ต้องก้าวไป
เก้าเออเก้า
อืมก้าวแล้วเตะ
เก้า เตะหมุน
เตะปุ๊บ
ปุ๊บอ่า
พอเขาเสียหลัก ต้องตามตัวนี้ไป
โอ้โห โอ้โห
นี่ต้องตาม
เจ้าของจะเสียหลักนั่นนั่น
นั่นแหละ
อืม
พอ
อืม
มวย
อืม
มวยถ้าเตะคน
อืม
เรายังไม่ต้องเตะสูงเพราะว่า
อ๋อ ต้องเตะตรงไหนครับ
เตะขา
เตะขาครับ
ครับ
เตะยังไงครับ
รวบขาก่อน
รวบขาอันนี้ไหนลองรวบขาสิครับรวบยังไงครับแต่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 ย่างสามขุมเข้ามาแล้วครับสามขุมสามขุมไม่ใช่สี่ขุมนะครับสามขุมเอาย่างสามขุมเข้ามาแล้วสืบเท้าเข้ามายุบยุบชุบยุบยุบถอยยุบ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 ถอยเตะโอ้โหชนเลย
เอาเลยทีเอาให้สุดเวียงเลยนะ
เออสุดเวียงเลยเตะให้สุดเวียงเลยเตะ
เอาให้สุดเวียงปึ๊บ
เออ
พอเขาเสียหลักเราก็ตามตัวนี้
เตะเตะ เขาเขาเสียหลักจะทำยังไงไม่ใช่เราจะล้มนะ
พอเขาเสียหลักเราก็ตาม
เตะต้มเอานั่นแล้วผมว่าแล้วครับว่าแล้วสิงห์
ไปตัวนี้ มันเมาแล้ว
ฮะ เอา เอาถูกใครเตะแล้วครับถูกใครเตะแล้วเมื่อกี้นี่
ก็มันเสียหลักเอง
มันเสียหลักเหรอ
เขาเสียหลักเราก็เตะเลย
โอ้เตะมันเลย
เตะมันเลย
อืมต้องหมุนอย่างนั้นเลย
หมุน
ถ้าเขาเสียหลักต้องหมุนตามนะครับ
หมุนตาม
เหรอ
พอได้จังหวะเราก็ตามอีก
ลำตามน้ำอีก
ตามน้ำอีก
อือหือ
ตามพอเขา
อืม
พอรู้ว่าเขามีสติแล้วเราก็เริ่มถอย
อ่า ถอยถอยทำไมครับวิ่งลงเวทีใช่ไหมครับ
กลัวเขาจะ กลัวเขาจะสวนคืน
ว่าจะสวนคืนต้องต้องวิ่งลงเวทีไหม
นะ
ต้องวิ่งลงเวทีไหมครับ
ไม่ต้องวิ่งลงเวทีหรอก
ไม่ไม่วิ่งลงเวทีเหรอ
ผมเนี่ยบ้านหมื่นสีน้อยเอ้ยบ้านหมื่นสีใหญ่นี่
อ่า ครับ
มันไม่ประคองผมเลยนี่มัน
อ่า
ให้ผมตกจากเวที
ตกจากเวทีเลย
ลงมา ตกจากเวทีแทนที่จะประคองเพราะเขาเชียร์มวยบ้านเขาเนาะบ้าน
อ๋อ เออ
บ้านหมื่นสีใหญ่เนาะ
เขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
ผมจำไม่ได้
จำไม่ได้จำชื่อเจ้าของได้ไหมนี่
ตั้งแต่พศแปด นี่
จำเรื่องเจ้าของจำชื่อเจ้าของได้ไหมนี่
เพราะมันแล้วแต่เขาตั้งชื่อให้ผม
ว่า
นั่น นั่นพวกรุ่นพี่พวกน้าพวกอะไรตั้งชื่อให้
อ่า อืม อืม
แต่แต่ผมไปได้ต่อย
อ๋อ
ผมไปปุ๊บได้ต่อยเลยแหละ
อ๋อ
แต่จำชื่อได้พี่ใจศักดิ์ตอนมวยใจศักดิ์มวยค่ายวีระมวยทหารพี่ใจศักดิ์
ใจใจศักดิ์วีรวัฒน์โยธิน
ใช่ใจ
นักมวยเก่า
ศักดิ์สิงห์ห้วยแก้ว
ใจศักดิ์สิงห์ห้วยแก้วโอ้สวัสดีครับอาจารย์ครับ
นั่นแหละ
คนเกาะแก้ว
สวัสดีครับ ครับ
ก็
ตอนหลังเป็นผู้ใหญ่ปะ
ขับ ขับก็มีแต่
อ๋อ
มีรถจิ๊บทหารแหละ
เป็นพี่ชายของ
มีรถ
ไป
ไอ้วานไอ้วานเนี่ยสังวาน
ครับ
มีรถจิ๊บทหารแหละไป
ดีทั่วเนี่ยเพื่อนผมแต่เขา
อ๋อ
ไป
เป็นพี่ชายเขา
นั่นแหละ
อ๋อครับ
เกาะแก้ว
ไป
เรามาพบ
เกาะแก้ว
โอ้โบราณ
นักมวยเก่านะครับ
นักมวยเก่า
โบราณโบราณ
โอ้นักมวยเก่าทั้งนั้น
มวยโบราณ
เป็นอาจารย์นี่อาจารย์ตัดสินก็ตัดสินนักมวยอาจารย์ตัดสินนักมวย
เลยนะครับวันนี้ครับ
จำได้เนาะ
จำได้ครับ อาจารย์ตัดสินนักมวย
ต่อยด้วย ลงมาตัดสินเองเฉยเหรอ
ตัดสินเอง <laughs> ทั้งต่อยทั้งตัดสิน
เบื่อ เบื่อพวกมัน
มวยเขตสาม
เบื่อ เออ
มวยเขตสามได้แต่รองคุยเชื่อไหม
เออ
ต่อยรองคุยผมได้ต่อยคุย
มวยเฉียดสามเออ
เขตสามจากนั่นมา
มีแต่เอานักมวยเก่าเจอนักมวยเก่าครับ
ผู้ว่าเสนอเขา
โน่น
เออ
แนะนำให้
นั่น
แนะนำให้เออ
สมัยนั้น
ต่อยรองคุย
สมัยอาจารย์เป็นครูพละครับ
ครับครับพระศรีเกตรุ่นหนึ่ง
เป็นครูพละเออ
ผมพูดเรื่องจริง
เวลาครูพละสีเกต
ผมผมพระศรี
วันนี้มาเจอ
ผมมา
เกตรุ่นหนึ่ง
เออรุ่นหนึ่งครับ
จบรอเขาเรียกจบรอรุ่นหนึ่งเหรอ
เออจบรรุ่นหนึ่ง
ดื้อชิบหายเลย
เดือ
ได้ต่อยรองคุย
อืม
นายไม่รู้จักถ้ามวยอุตภรจะมีไอ้ลิงไปจนสศักดิ์พิชิต
โอ้ยมันไก่
ครับ
อืม
ไอ้ประสิทธิ์โพสปาน
โอ้โหรุ่นนั้นนะครับโอ้โหรุ่น
โอ้โหครับ
โอ้
เก๋าเลย
นายรู้จักไหม
รู้จัก
ครับผม
ถ้าประสิทธิ์โพสปานคือไอ้เล่งประจนโสศักดิ์พิชิตเนี่ย
โอ้โห
อ๋อครับ
เพื่อนผมครับพี่น้อง
อ๋อเพื่อนเขาอ๋อ
แล้วทุกวันนี้พ่อทุกวันนี้พอชกมวยไหวอยู่ปะ
เรียนพระด้วยนะ ไม่ไม่ยาเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเขาจะเอาไปฆ่าไอ้ไอ้ไอ้ย้อนยุคเดี๋ยวตาย
ย้อนยุคเออย้อนยุค <laughs>
บอกเอาพอ
ไม่จะ
ย้อนยุคแปดแสนเจ้าสำราญ
ถึง
จะจัดงาน
แปดแสนเจ้าสำราญเนอะ
อ่ะแป๊ดนะ
ทำเลย
อ่าแปดแสนเจ้าสำราญสู้ได้ไหมครับ
เดี๋ยวผม
แต่
ผมว่า
ไม่ได้เลยตัวเล็กกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตาย
เดี๋ยวผม
เขาจะ
ตัวเล็กกว่า
ใช้สู้ไก่
ผมกลัวเหมือนกันนะ
เออ
แงะเขาว่า
เอาตัวไอ้เงี้ยมาไอ้เงี้ยไอ้เงี้ยมันทึบ
กลัวกลัวว่าอยากท้าใครชกเดี๋ยวเราจะ
เออ
ไม่เอา
ไปท้าให้นะครับ
ผม ผมยังว่าไอ้ไอ้แงะทำไมมึงไปฆ่าตากูทำไม
เออ
ตากูอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วมึงทำไมต้องชนะ
ผม
เออ
ตากูไม่ชนะได้ยัง
ผมคือ
เออ
ไงเพราะว่า
ไอการที่เราจะไปเอาเนี่ยไม่ได้ย้อนยุคผมผมกลัวเหมือนกัน
เดิมพันตั้งสองหมื่นเพราะว่า
เออย้อนยุคใช่
ตาเดิมพันไม่
โอ้ย้อนยุคผมกลัวเหมือนกันนะ
ถ้ากูลงมาก็โดนยิง
เดี๋ยวแรง
ถ้า
ตายเลยวะ
เดี๋ยวแรงไม่ถึง
อย่างงี้ต่อยกูดูก่อนนะ
ถ้ารุ่นนั้นอ่ะ
เออ
พี่ไอ้เหี้ยก็ว่า
มีใครเท่าผมหรอก
เออใช่
ว่าผมก็มาว่าไอ้แง่มึงตัวใหญ่กว่า
คือไอ้ ถ้าไอ้สอกกราวรู้จักสอกกราวเนาะ
แต่ตะปี้แกก็บอกผมว่าอย่าไปต่อยกับมัน
ซอกกาวซอสักเหล็ก
เออ
เด้ออย่าไปต่อยกับมันเยอะ
ซอกกาวซอสักเหล็กเออ
ช่างพงน่ะ
ว่า
บักเสี่ยวผมน่ะ
เสี่ยวเสี่ยว
โอ้โห
โอ้เสี่ยวผมอีก
กันอีก
โอ้โห
ประกบผมหลายครั้ง
เออ
กูยานมึงว่ะ
นั่นน่ะ
เออ
ยานกู เพิ่นว่าย่านผมตีเขามันตาย
เออ
ไอ้นี่มวยหมัดนะไอ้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 สักพงมันมวยมวยมวยหมัด
เออ เออเออสักพง
แต่กลัวมวยเข่าไหมเนาะ
อ่า
ช่างพงช่างพง
โอ้เสียพงื่
ช่างพงมันช ออะไรนะกัน
ไอ้สอกกราวนั่นแหละ
เสาะกราวเออเสาะกราวเสาะอะไรเออช่างพง
สอกกราวสอสักเล็กครับ ก็พี่น้องเพื่อนผม
นี่คุยกันแต่เรื่องนี่แหละ
เออ
นี่แหละจน
เออ
ไอ้เรื่องมงคลน่ะ
จนเวทีแตกอ่ะ
เวทีแตกเลย
เพราะยังบัวแต่เรื่องมวยโอ
ไอ้เรื่องมงคล้
อ่ะ
เรื่องมงคลเอาไม้
โอเคโอเคครับ
ไหนลองการดูสิเอาลองการมวยสักนิดหนึ่งสิครับ
ใช้นี่ ดัน
โหนี่เนี่ย
เอาแต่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 เอาการมวยการมวยให้หน่อย
ตอนแรก ลูกบลัด
นี่
ลูกบลัดเนี่ย
เออลุงประดัดเอา
ลูกลูกปลา
เออเอาเอาลอง
นี่ว่าเรีย
อมร
การมวยลองการมวย
เป็นเป็น
ไหนการยังไง
พี่ของปลัด
อะไรดอก
ผู้พันรักโอ้เป็นพี่ของผู้พันนะครับ
ผู้หา โอ้เจอนักมวยเก่าเนี่ยไม่ธรรมดาเว้ย
ผมผมผมก็แค่นั้นแหละ
แต่
เออ
ผมไม่ได้ยัง
แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวลอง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 
ลองกัด
การมวยแล้วก็เตะให้ผมดูหน่อยเตะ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 
ปาด เตะที่มันจะล้มอีก
เออ ไม่ไม่ล้มหรอกเอาเตะเบาๆอย่าเตะให้มันล้ม ชึ่งจุดชึ่งจุดชึ่งจุดชึ่ง
ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บ
จุดชึ่งจุดชึ่งจุดชึ่งเออจุดชึ่งจุดชึ่งเชิงมวยครับเอา
ปั๊บ อันนี้เชิงมวยครับเชิงมวยครับเชิงมวยอ่าอ่า
จุดชึ่
เก้า
เอาเอ้ยชึบชึบ
งกาบย่างสามขุมย่างสามขุมเอาเตะดูสิ
การ การการเตะเตะเลยไม่ถูกไหล
การเตะเตะยังไง ฮะเตะไม่ถูกแล้วกาบเอา
เออ ตรงเก้า
เอาเตะหมุนอ้าว
มันล้มก่อนเนี่ย
โอ้โหเตะยังไงเตะ
มันล้ม
ล้มครับ
มันเวียงมันเป็น
เขาเขาลบเขาล้บเขาลบเขาลบ้เขาลบล้มลบ
โอ โอ ไม่ธรรมดาครับ
คู่ต่อสู้มันหนีไปแล้ว
นี่มัน
นี่แหละก็นักมวยเกือ
นี่มันน้ำหนักพอรองเท้า
ล้มอย่างนี้คู่ต่อสู้เขาวิ่งลงเวทีนะนี่แบบเนี้ยเนี่ย
ตามเราเตะปึ๊บ
อ่า
พอเขาเสียหลักเราก็ค่อย
ไฟ
เตะเตะ
เตะตัวนี้ตาม
นะ
อ๋อครับ
ค่อยเตะตัวนี้
นะครับ
ครับ
ไฟรู้จักเนาะ
ต่อยเคยต่อยเรื่องศักดิ์ด้วยป่ะ
ผมนี่แหละ
โอ้ต่อยเรื่อง
โอ้
นี่
ศักดิ์เกียรติประลบด้วย
โอ้ยไอ้เรื่องอะไรไอ้เรื่อง
แน่นอนแน่นอน
ไอเริงไอเริงไอเริง
ไอ้เรื่องข้าวหมูไอ้เขียงหมูน่ะ
เอ่อ พักหลังมาแพ้ไอไอทหารไอไออะไรนะ
ผมตอนไอ้เรื่องสั่งอ่ะ
ครับ
มาแพ้ไอทหารอยู่บ้านดงอ่ะ
ผมเลิกมายี่สิบกว่าปี
นี่
โอ้
แล้ว
อืม
โห
นี่
มันขึ้นไปโชว์ตัวเนาะตาไอ้
นี่
วัดชู
วัตถุครับครับ
เกือบสามสิบนาทีมีใครจับผม
นี่พวกผมเป็นพี่ว่าเรื่อง
พี่เลี้ยงเป็นพี่เลี้ยงบ่
นั่งเด็ด
เป็นพี่ทำ
นั่งเด็ดข้าวอยู่ข้างเวที
อ่านะ
อาพวกพวกเรื่องสัตว์
จะต่อยกับมัน
อืม
แต่ผมไปเลยพี่
และ
เออ
แล้วนี่จะท้าต่อยใครไหมนี่
อันนี่
เดี๋ยวนะ
ไม่ครับผมไม่กล้าไม่ไม่เอา
จะจะท้าต่อยไหม
ไม่เอาแล้วใช่ไหม
มีมีท้าต่อยไหม
มัน
ไม่ต่อย
ต่อยทำแพ้อะไร
หรือพักพักแล้วพักแล้ว
เออ
สภาพขนาดนี้เลยต่อย้ทำ
พักแล้วโอ
เออ
นี่นี่
แพ้อย่าง
นึกว่าจะไปโชว์ตัวไป
ตอน
โอ้บอบอ
ชกโชว์ตัวสัก
ตอนแรกว่าว่าจะต่อยไก่เงี้ยไอ้
บอเมนตะโคหรอกเมน
เออจะ
เงี้ยไม่ได้หรอกไอ้เงี้ยตัวมันใหญ่กว่า
ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าต่อยอย่างเงี้ยนะต้องเดิมพันเมียมัน
อย่างเงี้ย เออ
ให้ยายเวิร์นเป็น
เป็นหมื่น
คู่ต่อสู้
เป็นโอ้แต่ตัวสู้ต้องเดินผ่านงานอะไรเงี้ย
ตอนตอนแรกว่า
เดิมพันเดิมพันเมียมันเลยนะ
เออ
โอ้โห
ตา
เออ
ไอ้เงี้ยอย่าเลย
เออไอ้เงี้ยเยอะไอ้เงี้ยกลัวเลย
เฮ้ยเอาเมียกู เอาเมียกูเดิมพันกูบ่ต่อยดอก
<laughs> มันกระยานคือกันโอ้ย
ญาติญาติเมียญาติเมียมาเอามาเอาผมนะ
เออว่า <laughs> ไอ้เงี้ยยอมสละสิทธิ์
อ่า
พี่
บ่เล่นกันม่วนๆหรอกครับ
จะไม่ว่าไอ้
เอาเว่ากัน
เออ
อย่าไป
มวนๆ
ว่าม้วน
ต่อยกับไอ้เงี้ย
เนาะครับ
ว่าม้วน
ไอ้เงี้ยมันแรงเยอะ
มวนๆกันเนาะ
อ๋อไอ้เงี้ยมันแรงเยอะ
ไอ้เงี้ยมันแรงเยอะไอ้เงี้ยไปต่อยกับมัน
มันหก เวทมันก็หนักกว่าผม
ผมก็ว่าไอ้เงี้ยทำไมมึงไม่ยอมแพ้ตากู
อืม อืม
ตากูอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วมึงไปนะ
มันเวทเนาะเวทเวทประมาณเกือบมันก็เกือบเจ็ด
กู
ต่อยอยู่ไหน
สิบโลนะ
ยอมแพ้ยังไงเดิม
อย่างเงี้ยนะ
ไอ้เงี้ยมันต่อยอยู่นี่ตัวเมื่อกี้นี่ให้บอก
พันสองหมื่น
โอ้
อ่า
ต่อยอยู่หาดทรายเทียม
ไงหาดไทยเทียม
นั่น
หาดทรายเทียมเนี่ย
นั่นแหละ
เพราะว่า
เออครับ
ก็เลยเออ อะไรอย่างเงี้ย
ในย้อนยุคนั่นแหละ
มวยย้อนยุคอ่า
มึงต่อยกูไหม
ผมก็
ต่อยกันว่าต่อยดูกันในนี้ก่อนเนาะ
เขาก็ใหญ่ผมต่อยโอ้
เออ
ผมเมาแล้วแต่เยอะก็ให้
กูบ่ต่อยดอก
เออ
ผมต่อยกับไอ้เงี้ย
กูลงอย่างงามเลยให้กูมันลงแบบ
ดูก่อนว่าเอ๊ะ
สเปซสปะ
ต่อย ไอ้ล่างเวทีเนาะ
ใช่ไหมครับ
เออ
เราลงอย่างงามแล้วอย่าให้ผม
ครับ
เออ
เป็นตำนาน
อืมเราคือตำนานอยู่แล้ว
ครับ
ทั้งกรรมการทั้งต่อยก็ก็
นี่กรรมการมวยด้วย
ผ่านมาจนไปแห้งละ
อืม
ตั้งต่อยตั้ง
เนี่ยไอ้บุญเนี่ยไอ้บุญเนี่ยบุญตัวนี้แหละบุญ
ครับ
ครับ
บุญช่วยเนี่ย
อืมครับ
อืม
ต่อยไก่นี่เนาะตา
อืม
นั่นแหละ
มึงอยากชนะไหมอยากที่จะเอาตบแม่งตูดตีอย่างเดียวตีอย่างเดียวฟาดเนี่ยกบไปก็บีบแม่งร้านกู
อืม อ่า
ผมเป็นงานทำไงก็ได้ใช่ไหม
เออใช่
จนไอ้ไอ้อีไอ้อีเนาะไอ้เส้นอยู่บ่
ไอ้ป๋าอี
ว่าไอ้อีว่าอืมอาจารย์
เอา
ก็กูอยากให้หลานกูชนะบ้างเถอะ พอกูปั๊บบีบตูเลยตีตีตีมันตีมันกันไหนนั่นพ่อมอีก
เอา ที่
กูนักมวยเก่ากูหูหมดละ
ที่ผมคุยกันไว้เออ
เออกราบเอ้า
ต้องก้าว
เอ้าเตะหมุนอ้าว โอ้โหเตะยังไงเตะล้มครับนะ
มันเบี้ยงมันเป็นมันน้ำหนัก
เขาเขาลบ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 ้เขาลบ
โอ้โอ ไม่ธรรมดา
มวย
จนล้ม
ครับ
คู่ต่อสู้มันหนีไปแล้ว
นี่มัน
นี่นะคือนักมวยเกือ
นี่มันน้ำหนักพอ
ล้มอย่างนี้คู่ต่อสู้เขาวิ่งลงเวทีนะนี่แบบเนี้ยเนี่ย
ตามเราเตะเบื้อ
อ่าอืม
พอเขาเสียหลักเราก็ค่อย
ไฟ
เตะเตะ
เตะตัวนี้ตาม
นะ
อ๋อครับ
ค่อยเตะตัวนี้
นะครับ
ครับ
ตาม
ไฟสาย